สวัสดีครับ พามาเบิ่งหน้างานอีกแปลงครับ นี่แค่เพิ่งเข้ามานะครับ อือ แล้วจะไปยังไงครับ ดูรถ ดูสภาพหินครับ บึง อือ นี่ครับ ทุกหน้าเลยครับ อู้กองขี้ไก่ตัวนี้ เนี่ยแล้วขึ้นไปข้างมอบนครับ ไม่ใช่ว่าเดินจะมาเดินดู บนถนนนะ ไม่ไหวแล้วครับ ดูครับ เอ้ยแล้วมาหยอดได้ยังไงครับ ดูครับ จะเบิ่งสภาพข้าวโพด โอ้โห ตาย ก็ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ไม่มีรถมาเกี่ยวให้ ดูครับ นู่น ขึ้นไปบนอีกนะครับ ไปบนเขาเลย ขึ้นมออีก ไอ้แปลงที่เกี่ยวอยู่นี่น่ะยี่สิบไร่ยังเกี่ยวเร็วกว่า สิบไร่นะครับสิบไร่ยังไม่เสร็จเลยครับสี่ห้าชั่วโมงแล้ว แปลงนั้นเกี่ยวแค่บ่ายโมงน่ะยี่สิบไร่ โอ้หกน้ำครับ เอาเป็นเพื่อนๆจะเอาไงครับนี่ เอ๊ะมึง จนพักกระเฉดพักกระถินขึ้นเนาะ ดูครับ แมว อู้ไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ย ขึ้นเขาอีกนู่น ไปข้างบนนู่น อือ <laughs> ตายรถพังหมดครับ เนี่ย ดูครับ เมื่อกี้ก็สุดจะทนแล้วครับสิบไร่ หินทุกหน้าเลยครับ ดูครับ เนี่ยนี่มันคือหน้างานจริงนะครับ ไม่รู้ใครว่ายังไงก็ แล้วแต่นะครับ บอกว่าจะหาแต่งานดีๆครับ ลองดูครับ บางทีทางเป็นหลุมเป็นบ่อคุณยังยอมวิ่งอ้อมนะครับ เนี่ย สภาพ นี่ต้องขึ้นเขานะครับ นี่ ขึ้นเขาข้างบนนี่ ผมยอมเขาหยอดได้ยังไงครับทำไมรถไถ ร้อนไม่เป็นอะไรเหรอ ดูสภาพ อืมจะหีหนูหีหนูเลย บอกแล้วให้เอาหินหนูล้อหินหนูล้อ โอ้ ไม่ไหวครับ อืม ดูสภาพ <laughs> โอ้ย แล้วรถเกี่ยวมันจะไปยังไงล่ะครับนี่มันล้อเหล็กด้วยนะครับแท็กเหล็กด้วยนะ หักหมดแล้วครับนี่ ตายหมดงานแล้วผมไม่มีแล้ว ดูครับ ดู ทุกหน้าเลยครับ ถ้าใครบอกว่าเกี่ยวได้แน่จริงถอดรองเท้าครับถอดรองเท้า แล้วก็เดินมาเก็บข้าวโพดร่วงดูครับ ตีนเจ้าว่าบาดหลด อือ ไปเอาเก่าเด้อ <laughs> ไม่ไหวครับ ไม่ไหวแล้ว อือหือ ดูครับ ป๊าด ผมยอมรถหยอดเขาหยอดได้ยังไงนี่ แล้วก็ไถได้ยังไงนี่